มาดูข้อที่สองแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง เรื่องการให้เหตุผลแบบอุปนัยกันต่อ อ่า ไปอ่านกันเต็มๆว่าโจทย์ข้อที่สองเขาว่าอย่างไรบ้าง โจทย์ข้อที่สองเขาบอกว่าพิจารณาผลคูณ ที่กำหนดให้ต่อไปนี้มีข้อสังเกตอย่างไร เกี่ยวกับตัวคูณและผลคูณและสามารถให้ข้อสรุปได้หรือไม่ เขาก็เอาหนึ่งไปคูณเก้าเป็นเก้า สองคูณเก้าเป็นสิบแปด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สี่ เก้า สาม หก ห้า เก้า สี่ ห้า อย่างนี้ นะ ตอนนี้สังเกตตัวเลขที่ออกมาอย่างนี้ จริงๆตัวเลขแค่นี้เราก็พอจะสรุปความได้นะเบื้องต้นนะครับ แต่เดี๋ยวจะขยาย ให้ดูจะได้ชัดเจนขึ้น นะจากโจทย์ที่เขาให้มา เรามาขยายตัวเลขกันให้ดูอย่างนี้ นะครับ อันนี้ คูณด้วยแม่เก้านะแม่เก้านี่คูณอย่างเดียวเลยนะนะแล้วตัวเลขข้างหน้าก็จะเปลี่ยนไปนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบห้าอันนี้ทำให้ดูถึงสามสิบเลย ผลคูณเป็นยังไงบ้างเรามาดู เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า นะถ้าตัวเลขนี้เป็นสามหลักก็ข้างหน้าก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์เป็นเก้า นะครับเก้าคูณสองเป็นสิบแปด ศูนย์บวกหนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้า เห็นไหม อันนี้ยี่สิบเจ็ด สองบวกเจ็ดก็เป็นเก้า เก้า สี่ สามสิบหก สาม หกบวกกันก็เป็นเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่บวกกันก็เป็นเก้าเห็นไหมแล้วก็มาถึงนี่เลย นะสิบเอ็ดคูณเก้าเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าบวกกันก็เป็นสิบแปด นะจะมีลอยมาตัวสิบแปดนะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะยี่สิบสอง ยี่สิบสองคูณเก้าก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเป็นตัวเลขโดดเอาเลขโดดมาบวกกัน นะเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกแปดก็เป็นสิบแปด อันอื่นบวกกันจะได้เก้าหมดเลย ดูทันไหมครับ นะฮะเราก็ขยายให้ดูจะได้ชัดขึ้นแต่เวลาลูกนักเรียนทำส่งคงไม่ต้องทำขนาดนี้นะ นะครับที่สอนการบ้านนี้ก็จะได้เห็นตัวเลขเลยว่าโอ้ตัวเลขอัศจรรย์มากของสูตรคูณแม่เก้านี้ เก้าไปคูณอะไรแล้วผลลัพธ์เอาเลขโดดของผลลัพธ์มาบวกกันมันก็จะเป็นเก้าหรือเป็นสิบแปดประมาณนี้ และเราจะให้เหตุผลอุปนัยอย่างไร อันนี้เราเข้าใจตัวเลขก่อนนะ ไปดูเรื่องการให้เหตุผลนะครับ ตัวอย่างข้อสรุปที่ได้จากการ ตัวคูณเก้าและผลคูณคือถ้านำจำนวนนับคำว่าจำนวนนับคืออันนี้ข้างหน้านี่เขาเรียกจำนวนนับ นะจำนวนนับนี่ คูณด้วยเก้าจะได้ผลดังนี้หนึ่งเลขโดดของผลคูณนะครับเห็นไหมเลขโดดคือสี่กับห้า สามกับหก สองกับเจ็ดนี่ก็เรียกเลขโดดของผลคูณจะได้ผลบวกเก้าหรือสิบแปด นะครับ สอง นั่นหมายความว่าผลบวกของเลขโดดของผลคูณก็คืออย่างเงี้ยสิบแปดหรือเก้านี่แหละจะหารด้วยเก้าได้ลงตัวเสมอ นี่เขาเรียกว่าอันเนี้ยอันนี้เขาเรียกการให้เหตุผลแบบอุปนัย นะครับจากการสังเกตตัวเลขก็ข้อสองก็มีเท่านี้ นะคงจะเข้าใจนะจ๊ะ นะดูแล้วได้เข้าใจอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันนะ สวัสดีครับแล้วไปดูต่อคลิปถัดไปจ้ะ